ให้ท่านกรรมการเผื่อจะได้เป็นข้อมูลนะครับว่า ในตอนนี้นะครับนะ การดำเนินการก่อสร้างเนี่ยได้ดำเนินการ ก่อสร้าง เบิกอนุมัติงวดไปแล้ว หนึ่งงวด นะครับหนึ่งงวด นะครับ เบิกจ่ายเอาไปส่งตอนปีใหม่แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้ทางคณะกรรมการได้รับทราบ นะครับว่า เอ่อเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยสบายใจนะเพราะเพราะว่าเผื่อมีคนมาถามแต่อยากจะแจ้งให้ให้ทางกรรมการเนี่ยได้รับทราบว่าการก่อสร้างทุกวันนี้มันมีระเบียบ มาใหม่ตัวหนึ่งเนี่ย ซึ่งบางครั้งเนี่ย ทำเรื่องขอปรับเนี่ย ปรากฏว่าผมถามไปแล้ว อย่างงวดที่หนึ่งเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะช้างวดที่หนึ่ง ผมว่าจะขอปรับงวดที่หนึ่ง
ทุกอย่างจะอยู่ที่ท่านหน้าฝนทำไม่ได้น้ำท่วมเขาจะยึดถือ คณะกรรมการคุมงานนะคนควบคุมงานเป็นหลักเลยบันทึกไว้ อย่าไปรอเออเดือนหนึ่งค่อยเขียนโอ้ทีนี้เป็นเรื่องละ ถอดแบบใช่ทุกวันทุกวัน ท่านผอลองสรุปนิดนะครับ
ครับก็ ขอบคุณทางประธานทางคณะกรรมการเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ได้กรุณาชี้แนะ ตั้งแต่เรื่อง การประเมินโรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานเรื่องการจัดการเรียนการสอนเรื่องการบริหารงานบุคคล เรื่อง อาคารสถานที่สิ่งก่อสร้างการรับนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ รับเงินสนับสนุนในการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ต้องขอโอกาสนี้ขอบคุณท่านประธาน ท่านคณะกรรมการทุกท่านและในโอกาสนี้ก็เป็นการสวัสดีปีใหม่ ก็ ไม่มีอะไรที่ต้องขอบคุณนะครับพวกเราชาวศรีธานี ฟ้าขาวเนาะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานีก็ขออนุญาตสวัสดีท่านคณะกรรมการสถานศึกษา
ยาวอีกไม่มีประชุมนะ
ค่ะ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านครับดูทุกท่านมีความสุขนะผมเข้ามาเองก็มีความสุขในเรื่องของการที่ได้มามีส่วนร่วมในเรื่องการพัฒนา ในเรื่องโดยเฉพาะผมก็มีความเชื่อมั่นท่านผอ.นะที่จะพัฒนาตรงนี้มีความคิดดีๆแม้แต่คิดในเรื่องของ รางวัลพระราชทานนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับแล้วก็คณะครูอาจารย์ทุกท่าน ของศรีธานี ก็เป็นที่หวังของง่ายๆกับชาวโนนสูงเราเนี่ยแหละอย่างน้อยๆก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับโดยเฉพาะวันรางวัลพระราชทานเมื่อกี้ ผมก็ยังดูว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยมันสองวันเนี่ยผมอ่านในรายงานประชุมที่ส่งไปทางบ้านอุ๊ยก็เอาสองวันเลยเหรอทีนี้กลัวท่านจะมาไม่ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านครับขอปิดประชุมครับ
ค่ะขอพระดรสุพลกอบทองค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับกรรมการศึกษาทุกท่านนะครับ
เป็นกระเช้าสวัสดีปีใหม่นะคะแทนคำขอบคุณที่ท่านสละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆกับทางโรงเรียนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
จากใจโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ
ครับท่านนี้ครับขอบคุณมากๆเป็นอย่างสูงยิ่ง คุณบำรุงสุขภาพ
ครับ
สุขภาพแข็งแรง
ช่วง รางวัลพระราชทานก็ดีๆอยู่ตรงความนะ
ขอบพระคุณค่ะขอเรียนเชิญท่านอมรรัตน์ปานเจริญศักดิ์นายกเทศบาลตำบลโนนสูงค่ะ
นะ สวัสดีพวกเรามา
และท่านชัชดาเต็มปิติกุลค่ะรองนายกเทศบาลตำบลโนนสูงค่ะ
ท่านนายกครับฝากขนม ขอบคุณมากๆครับ นางฟ้าออกรถใหม่มาฉลองเลย โดยเฉพาะไปหาหลวงพ่อ ผม แต่ผมไม่พูดต่อ ขอบคุณมากๆ
ขอเรียนเชิญท่านนิติกรค่ะ
ธีรวัฒน์ กิจการสหกรณ์
อ่า
เชิญคุณบุญยืนแสนใหม่ค่ะ
กาแฟ
ขอเรียนเชิญคุณครูประคองขามจ
ออกไปสองคนกับคุณครู
ขอเรียนเชิญคุณระดับค่ะ
โอกาสเดี๋ยวจะไป ครับฝากความระลึกถึงหน่อย ดีครับเชิญ
สบายดี
จากที่แสนดี
สบายดี
ครับ
แต่พยาก็อยู่ไม่ได้
ครูขอบคุณมากๆ
โอเค เออ ใช่ใช่ครับ
ทางโรงเรียนโนนสูงทุกท่าน
เอาตอนไม่ได้
และสวัสดีปีใหม่ทุกท่านขอขอบ
รักข้าวกอง
รับเข้ากล่อง เดี๋ยวไอ้ยังเข้ากล่องเข้ากล่อง เดี๋ยวแล้วเข้ากล่องนะครับท่านบุญยืนมาเข้ากล่องกันเดี๋ยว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 เข้ากล่อง
โรงเรียนเรียนเชิญคุณครูรับ
เดี๋ยว ถือยังไงเนาะมานั่งกิน
รับอาหารกลางวันนะคะ
กินกินกันเลยไปถึงรถไปส่งรถเนาะ
เรียนเชิญคุณครูแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะได้ รับข้าวกล่องก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
เลยครับ ไม่ใส่ถุงนึกว่าจะกินก็นี่ กินก็นี่ไหมหรือจะไปรถ โอเค
ขอบคุณครับ